ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เดี๋ยวหลังจากที่แต่งปั๊มเสร็จครับผม เพิ่มสปริงกาวาน่านะครับผม แล้วก็เพิ่มน้ำมันเล็กน้อยนะครับผม บ่ได้เพิ่มหลายครับ เอา ถ้าเพิ่มหลายก็เขม่าหลายก็บ่ดีครับผม นะครับ ซดน้ำมัน เขม่าอุดตันก็หลายครับ ถ้าเพิ่มน้ำมันหลายเกินไป ต้องเอาพอดีพอดีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิแฮงขึ้นกว่าเก่าบ่นะครับ ใจรถนี่จะยาวขึ้นหลายส่ำใด เดี๋ยวมาเบิ่ง แต่ว่า M70 นี่ก็คือว่าล่ะครับ เดิมๆ ก็โอเคอยู่สำหรับแรงในการทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นผานของเพิ่นครับ ผาน 6 26 ครับ โครงเดียวกันแล้วก็ผาน 7 แต่ว่าช่วงผานมันจะบ่ส่ำกัน โครงตัวเดียวกันครับ ตัวนี้มันช่วง 13 นิ้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นผาน 7 สิอยู่ช่วง 11 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าจะแฮงขึ้นกว่าเก่าบ่ หรือจะส่ำเก่านะครับ เพิ่มอัตรา สปริงนี่เพิ่มอัตราเร่งครับ รอบมาไว เนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ แต่ว่าเสียงรถก็ยังส่ำเก่าอยู่ บ่ได้ดังแฮงขึ้น เดี๋ยวมาลองกำลังเบิ่งครับ M7040 เบิ่งใจจะยาวขึ้นกว่าเก่าบ่ แต่ว่าควันบ่มีครับ คือว่าควันไป ควันบ่ทันมา เนี่ย ใจจะยาวครับ แต่ว่าจะเบิดเร็วบ่เร็วนั่นก็ขึ้นอยู่กับการขับแหละครับบัดนี้ โอ้ ไงขนาดครับ ใส่สปริงแล้วก็บ่นี่ ก็บ่แม่นว่าต้องเหยียบค่อยๆ นะครับ มันก็ต้อง ว่าง่ายว่ารอบหนักๆ ก็ต้องเหยียบซอยจักหน่อยล่ะครับ ส่งขับนิ่มแท้เนาะ บ่แม่นสิได้ใส่เทอร์โบนำบ่ <laughs> นะครับ ถ้าใส่เทอร์โบก็จะแฮงกว่านี้ครับ มันก็ซ่อยได้ในระดับหนึ่งครับ ง่ายๆ ว่ามันบ่ครบสูตร มันต้องมีเทอร์โบ เพราะว่าหยัง เทอร์โบนี่จะซ่อยในเรื่องของรอบที่ปลายๆ ครับ รอบปลายๆ นี่ ถ้าเอิ้นว่ากำลังสำรองนะครับผม ถ้ามีเทอร์โบ กำลังสำรอง สมมุติว่าใกล้จะเบิด มันก็บ่เบิดจั่งซี้นะครับผม รอบก็จะยาวขึ้นกว่าเก่า เออ คือนี่เว้ย บาดนี้ <laughs> นะครับ หลังจากที่ตั้งปั๊มใหม่ครับ เมื่อกี้บ่ทันได้ครับพี่น้อง ก็เลยหยุดคลิปไปก่อนนะครับผม ตั้งปั๊มใหม่ ว่าหั่นนี่ตั้งน้อยโพดครับ บ่ว่าใจเอาอีกติ <laughs> บู๊ แล่นผ่าน เฮาตั้งรอบเดียวมันก็อาจจะบ่จบครับ มันต้องแต่งไปนำ ตั้งไปนำนะครับผม นี่เห็นบ่ ใจบ่ขาดเลย แฮงดีครับ ใจนี่ยาวกว่าเดิมหลายเลย ดีกว่าต้นคลิปอีกครับพี่น้อง ปวด สบาย เอาเกียร์สองดู เกียร์สอง ลองมึงเกียร์สองดู เอาลองมึงก่อน <laughs> เอาลองมึงเกียร์สองครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงรถนี่ ตอนแรกบ่เปลี่ยนปานใดครับ พอตั้งใหม่ก็เสียงสิออกเป็นลูกๆ เลยบัดนี้ เสียงแน่นกว่าเก่าครับ เนี่ย เกียร์ 2 ครับ ปกติดันบ่ได้เกียร์ 2 <laughs> เบิดครับ เกียร์ 2 M70 นี่เป็นเกียร์ที่รอบค่อนข้างไวครับ เหมือน 85 95 แหละ เขาเฮ็ดมาใส่เกียร์ 1 คือว่าแหละครับ เกียร์ 2 นี่รอบค่อนข้างจัดครับ เอาไว้ไถไฮ่นะครับ มาดันนี่บ่ไหวปานใด แต่ว่าเกียร์ 1 ถือว่าแรงดีครับ นี่เลยกองนี่ ถือว่าใหญ่ขนาดครับ โอเค สำหรับการแต่งนะครับผม เพิ่มความแรง รถบ่ถึงเดือนครับ ก็แล้วแต่เจ้าของรถเนาะตัวนี้นะครับ ถามว่ามัน อันนี้มันก็คือว่าล่ะครับ วัยรุ่นเขาก็มักแฮงๆ นะครับผม แต่ว่าสำหรับผมเดิมๆ มันก็โอเคอยู่ คือแรงมากแบบบ่ต้องเพิ่มอิหยังหลายครับ ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่ารถซุมนี้มันเป็นเกียร์ เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 มันก็เกียร์ 1 มันรอบมันจัดอยู่แล้วครับ
ใครกูรอบแรกอยู่
บ่
รอบแรกบ่แยกครับ รถเดิม
เอาอีกครับ ว่ายังแรงบ่พอว่าซั่น เอาอีกซั่น แต่ว่าเบิ่งจากดันว่าหั่นมันก็แฮงอยู่เด้ มันก็สิไคกว่าเดิมอยู่
ไคกว่าเดิมอยู่หน่อยนึง
พอใจมันยาวขึ้นไหม เอา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งอีกครับ เอาอีก ยังบ่ถืกใจเจ้าของรถเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งตอนไคแล้วครับ อ่ะ เพิ่มแล้วครับ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกรอบสุดท้าย รอบนี้ เจ้าของรถเขาว่ามันยังต้องการแรงกว่านี้ครับ จะได้เพิ่มกว่านี้ คือว่าล่ะครับ ความแรงบ่มีที่สิ้นสุดเนาะ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งาน ลองเบิ่งครับ สิถืกใจเพิ่นบ่รอบนี้ มันก็ซอยได้ในระดับหนึ่งครับ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ก็คือต้องเพิ่มเทอร์โบ มันจั่งสิครบนะครับผม จั่งสิครบเครื่อง เนี่ยมันก็แรงกว่าเก่าอยู่ เสียงนี่แน่นกว่าเก่าเลย รอบนี้มีควันเล็กน้อย ตอนแรกเสียงมันก็ออกฟ้าวๆ จักหน่อยครับ พอเพิ่มน้ำมัน เพิ่มสปริง เสียงมันก็จะออกแน่นๆ จักหน่อย เพราะว่ามันจุดระเบิด การเพิ่มน้ำมันคือการจุดระเบิดครับ จุดระเบิดแฮงกว่าเก่า แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการขับนำล่ะครับ ถ้ารักษาคันเร่งได้นะครับ เร่งเล่นรอบได้นี่ มันจะสมดุลกันเลยครับผม ต่อให้รถแฮงเท่าใด ถ้าขับ ว่าง่ายว่าถ้าขับเร่งรอบบ่ได้นะครับผม รอบอยู่ในมาตรฐานประมาณ 1,500 1,600 1,700 นะครับ บ่เกิน 2,000 นี่รอบจะอยู่ 1,500 นี่คือรอบเริ่มต้นครับ รอบที่เหมาะสมอีหลีก็คือ 1,600 ถึง 1,800 นะครับ รอบ 2,000 ขึ้นไปนี่จะเป็นรอบที่ลอยตัวแล้วครับบัดนี้ ก็ถือว่าแรงดีขึ้นมาอีกครับ ว่าเกียร์หนึ่งมันก็เร็วอยู่เด้ผมว่า ถ้าไปดันหนึ่งถอยสองนี่แฮงเร็วครับ แต่ว่าจริงๆ กับรถดันเนี่ยคือปรับหน้าแล้วครับ เกียร์สองดู ลองเบิ่งเกียร์สองครับ อีกรอบหนึ่ง รอบนี้คือน่าจะลงตัวแล้วล่ะ ตอนเกียร์สองนี่เร็วแฮงครับ สิส่ำๆ เกียร์สามพุ้นล่ะ ของรถน้อยเนาะ เร็วแฮงครับ เกียร์ 1 มันก็เร็วคักไปเด้ครับผมว่า เกียร์ 1 ก็เร็ว เร็วเติบอยู่ครับ คือว่าล่ะครับ รถใหญ่เนาะ เกียร์ 1 ก็จริง แต่ว่ามันก้าวใหญ่เด้ครับ เขาเฮ็ดออกมาใส่เกียร์ 1 สำหรับรถพวกนี้ มันเร็วอยู่แล้วครับ เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ เดี๋ยวรอชมการทำงาน EP ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ